ตอนนี้เรายังเหลือในฝั่งของ STEM ซึ่งแน่นอนครับว่าฝั่ง STEM เนี่ยเรามีทั้งหมด 4 คนที่ได้ผ่านเข้ารอบ 2 คนก็คือ 2 คนที่ได้รับคะแนนมาจากประชาชนที่ดูรายการเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าอาจจะเชียร์มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็กดโหวตให้แบบสนั่นมาก แล้วก็อีก 2 คนมาจาก 2 คนที่โค้ชเป็นคนเลือก เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมาถึง 2 คนที่มหาชนเป็นคนเลือกก่อนดีกว่านะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเอาปรบมือดังๆหน่อยมาแล้วพี่คิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องแม็กซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องแม็กน้องแม็ก
โอ้โห มาเลยมาเลยมาเลย น้องแม็กซ์มานี่เลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่คิง น้องแม็ก
ครับ
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้กันน่ะ
เป็นคนยังไง
เป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนแบบนี้
ทำไมถึงซื้อใจคนไทยทั้งประเทศได้ขนาดนี้พี่คิงผมถามจริงๆ รู้ตัวไหม
บอกตรงๆเลยนะครับผม เซอร์ไพรส์มากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนไม่คิดว่า จะเยอะขนาดนี้ฮะ
จริงจริงจริง
จริงๆครับจริงๆ
พี่คิงก็ได้ยินใช่ไหมตอนที่เขาจะประกาศผลแล้วเขาตะโกนเรียกชื่อพี่คิง
ได้ยินครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ช่วยโหวตให้ผม
พี่คิงพี่คิงพี่คิงอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าหนึ่งในนั้นมีคะแนนของพี่บีพีรพันธ์หรือเปล่า
น่าจะมีนะครับเพราะ
เพราะเขาบอกใช่ไหม
พี่บีส่ง message มาบอกว่าคิงเต็มที่เลยเดี๋ยวพี่เชียร์พี่โหวต
พี่บีครับโหวตหรือเปล่า
พี่บีดูหรือเปล่า
อาจจะเป็นหนึ่งคะแนนในนั้นก็ได้
น่าจะนะครับ
นะครับแต่ที่แน่ๆพี่คิงน้องพี่คนนี้ ตาแม็กเนี่ย
ครับ
ร้องเป็นคนสุดท้ายนะครับ
แรงมาก
แต่คะแนนโหวตนะครับ แม็กครับ
ครับ
คุณไป ใต้โต๊ะใครมา
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เขาเสน่ห์แรง
อ๋อเขาเสน่ห์แรง
ครับ
อ่ะอย่างนี้ในเมื่อสองคนนี้คนไทยทุกคนเลือกคุณมาแล้ว ถ้าเกิดตอนนี้อยากจะให้พูด ความรู้สึกเนี่ยผมเชื่อว่าแน่นอนเป็นคำถาม normal มากทุกคนต้องดีใจอยู่แล้วแต่ผมอยากจะให้บอกในมุมที่หลายต่อหลายคนอยากรู้ ก็คือ <laughs> เอาแม็กก่อน
อ้าว
แม็กยังไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้
ใช่เมื่อกี้แม็กพูดน้อยมาก
ครับ
แม็กครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันเริ่มชัดเจน
ครับ
ในความเป็นตัวตนของแม็กอย่างเมื่อกี้พี่สัมภาษณ์พี่โจอี้บอยพี่โจอี้บอยก็บอกว่าสำหรับแม็กซ์เองเนี่ยเป็นคนที่แบบ บางทีคนเราไม่ต้องใช้พลังอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเจอตัวเองแล้วก็ร้องในแบบตัวเองเนี่ย มันจะฉายแสงขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างกับประโยคแบบนี้
เป็น <laughs> เป็นคำชมที่ ปลื้มมากครับชอบ คือพี่โจอี้เขาเป็นไอดอลผมอยู่แล้วแล้วก็แบบเขาพูดอย่างนี้ผมก็ <laughs> จะพูดไงพี่
ตั้งแต่ร้องเพลงมาพี่ถามแบบนี้ดีกว่าตั้งแต่ร้องเพลงมาเคยคิดไหมว่า เคยคิดไหมว่าวันหนึ่งตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ย แล้วก็แบบเวทีเนี้ยมันจะเป็นของเราขนาดนี้
ไม่เคยคิดเลยครับเมื่อกี้อยู่บนเวทีรู้สึกเหมือนฝันไปเลยครับแบบผมจำอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้แบบ ลืมไปหมดแล้วว่าทำอะไรไปบ้างฮะ
ยังมาคุยกับผมอยู่เลยเมื่อกี้
เออ
ไม่แต่เอาจริงๆไหมพี่คิงสำหรับน้องชายคนนี้คือผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมสัมภาษณ์เขาแรกๆอ่ะเขาไม่ใช่คนที่แบบ
ครับ
ร้องประกวดล่ารางวัลอย่างเงี้ยไม่ใช่นะเขาไม่ใช่คนที่แบบอยู่ในวงการเพลงเขาไม่ใช่คนที่แบบ
ฮะฮะ แต่ ฮะ
อะไรแต่เขาเล่นกีตาร์อยู่ในห้องนอนอย่างเงี้ยพี่คิง
ฮะแต่จริงๆแล้วน้องแม็กซ์ร้องเพลงเพราะนะครับผมฟังแล้วผมยังแบบ
ขอบคุณครับ
beautiful girl ผมจะแบบโอ้
ใช่ไหม
น้องน้องโอ้โห
น้องแม็ก
ครับ
พี่ใหญ่ เขาชมขนาดนี้
เฮียใหญ่ผมขอบคุณครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
น้องแม็กพี่เชื่อว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อาจจะทำให้แม็กรู้สึกว่า หัวใจมันใหญ่โตมากเลยคือความคาดหวังของทุกคนตอนนี้ที่มันใส่อยู่ที่แม็กเต็มที่เลย
ครับ
และผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศก็คาดหวังอยากจะดูอะไรแบบนี้อีก จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ผมก็ คือผมก็ซ้อม มาตลอดอยู่แล้วฮะก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเพราะผมจะไม่ให้มันแบบอยู่กับที่แน่นอนก็ตั้งแต่รอบ
ครับ อืม
blind รอบ battle แล้วก็รอบนี้ผมจะให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับจะไม่ให้ใครผิดหวังเพราะว่าทุกคนฝากความหวังและกำลังใจมาให้ผมและทั้งคนในลูกทีมเองด้วยก็ทุกคนก็
อืม
ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากผมก็จะทำให้มันไปดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
อืม ใช่เพราะจริงๆแล้วทุกคนที่โหวตมาเนี่ยก็ไม่อยากให้คะแนนโหวตมันเสียเปล่าไง
ใช่ครับ
แบบว่าอยากจะให้แบบเห็นอะไรดีๆประทับใจอะไรจากแม็กสู้ตาย
เต็มที่เต็ม
ครับสู้ครับ
นะครับมาถึงพี่คิงบ้าง
ครับ
พี่คิง
ครับ
พี่คิงระดับนี้แล้วอะ
ครับ
ยังทำให้คนไทยโหวตให้คุณได้ขนาดเนี้ย เฮ้ย
ผมตื่นเต้นมาก
พี่คิงถามจริงเคยรู้สึกไหมว่าวันนี้วันที่เราผ่านเข้ารอบโค้ชไม่ได้เป็นคนเลือกเราแต่มหาชนเป็นคนเลือกเรา
ก็ตื่นเต้นนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนจะโหวตให้ขนาดนี้ก็ ขอบคุณอีกทีนะครับแล้วก็ รอบต่อไปนะฮะ ผมจะทำให้ดีขึ้นอีกครับ
เนี่ยโว้ยนี่ยังไม่ดีเลย
ผมจะทำให้ดีขึ้นอีกครับ
ดีกว่านี้อีก
น่าจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูอีก
โอเคหนึ่งคำถาม
ก็ คิดไว้แล้วเหมือนกันว่าจะทำให้ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับ
โอ้โหไม่ต้องถามเลยอะถ้าพูดอย่างนี้แล้วอะ
อุตส่าห์เสียตังค์กันมาโหวตให้ผมแล้วก็ ผมก็เต็มที่
ใช่ไหม เวทีนี้สำหรับ The Voice
ครับ
เป็นซีซั่นแรกด้วยของประเทศไทย
ครับ
The Voice ให้อะไรกับพี่คิงให้อะไรกับน้องแม็กบ้างน้องแม็กก่อน
ผม แบบให้ทุกอย่างที่ผมไม่เคยคาดฝันนี่มันแบบเป็นความฝันที่บ้าที่สุดของผมแล้วอะแบบไม่เคยนึกว่าจะมาถึงตรงนี้ครับ
พ่อแม่ว่ายังไงมั่งเอาจริงๆ
พ่อแม่ ตื่นเต้นกับผมอีกแล้วไปแล้วครับตอนนี้คงบินไปแล้ว
ใช่ปะ
ครับ
คือผมรู้สึกว่าคนใกล้ชิดเขาน่าจะเพื่อนๆเราว่าไงบ้าง
เพื่อนๆเขาก็เขาบอกเอาให้คุ้มค่าโหวตนะ <laughs> ประมาณนี้
คือเขาก็โหวตกันหมดบอกทุกคนใช่ไหมฮะบอกทุกคน
ครับเขาก็โหวตช่วยกันโหวต บอกทุกคนนะเอ้ยใครช่วยโหวตบอกเพื่อนเพื่อนโหวตอ่ะบอกโหวตให้หมด
แล้วคนรอบข้างว่ายังไงบ้างล่ะ
เขาบอกเดี๋ยวจะโหวตให้ <laughs> ทำให้ดีแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอ่ะพี่คิงครับ
ครับผม
The Voice ให้อะไรกับพี่คิงบ้าง
ให้อะไรกับผมบ้างใช่ไหมครับ The Voice ก็อย่างที่บอก ก่อนหน้าตอนตั้งแต่เริ่มเข้าประกวดนะครับเข้าแข่งขันก็ ผมอยากมายืนอยู่ข้างหน้าครับ เพราะผมทำเบื้องหลังมานาน
อืม
ผมทำแทบทุกค่ายทำแทบทุกศิลปิน แล้วตอนนี้ได้มายืนอยู่ข้างหน้าโดยที่ไม่ได้ยืนอยู่ข้างหลังใคร ผมมีความรู้สึกผม มีความสุขมากครับ
มีหนึ่งทวิตเตอร์เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเป็นทวิตเตอร์ที่ถือว่าให้กำลังใจพี่ๆเยอะมากเลยทีเดียวนะครับคือน้องเขาบอกเหมือนประมาณเมื่อสักครู่นี้น้องเขาบอกว่า พี่คิงอยู่ข้างหลังมาตลอดถึงเวลาที่ข้างหน้าจะเป็นของพี่ผมอ่านแล้วผมยังแบบเดี๋ยวจะต้องให้พี่คิงดู
โอ้ขอบคุณมากครับ
แต่มันไปแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วคนส่งมาเยอะมากอ่ะโอเคทีนี้ในเมื่อตอนนี้มาถึงจุดนี้แล้วแล้วก็ต้องก้าวเดินต่อไปในฐานะที่
ครับ
เป็นตัวแทนอยากพูดอะไรถึงลูกทีมทั้งสองคนที่วันนี้ไม่ได้ไปต่อบ้างไม่ได้ผ่านเข้ารอบกับเราเพียงแต่ว่า เขาเป็นครอบครัวเดียวกับเราอยากบอกอะไรเขาบ้างพี่คิงบอกน้องหน่อย
อยากจะบอกจริงๆแล้วความรู้สึก อีกสองคนน้องอีกสองคนที่ไม่ได้เข้ากับเพื่อน ก็ เขาทำดีที่สุดแล้วละครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไทยดูกันทั้งประเทศ ทำอะไรออกมาคนก็เห็นกันอยู่แล้วว่าทำอะไรกันได้บ้างทุกคนร้องดีหมด
ครับ
ทุกคนเก่งหมดทุกคนทำดีที่สุดแล้วครับแล้วก็ผมจริงๆแล้วผมยังคุยกับแม็กเลยว่าไม่อยากให้ใครออกเลย มันเป็นความเป็นจริงนะฮะแต่สุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับทุกคน
จริงๆ แต่ว่าสุดท้าย ถ้าเกิดมันเป็นเกมมันก็ต้องมีคนไปต่อแล้วก็มีคนไม่ได้ไปต่อนะครับอ่ะน้องแม็กครับอยากพูดอะไรถึงพี่แก้วแล้วก็พี่ป๋อมบ้าง
ครับ ครับ
พี่แก้วพี่ป๋อม คือตอนนี้ผมตอนที่กำลังเลือกคนที่เหลือผมแบบ ถ้าผมเป็นโค้ชแตมผมคงลำบากใจมากเพราะทุกคนคือครอบครัวแล้วแบบอย่างพี่ป๋อมก็คอยแนะนำผมในเรื่องร้องเพลงเพราะเขาเป็นคนที่ร้องเพลงมานานเรียนมาเยอะอย่างพี่แก้วนี่ก็นั่งรถกับผมกลับบ้านทุกวันอย่างเงี้ยแล้วแบบผมก็แบบ
อืม อืม
แล้วทุกคนก็แบบ เป็นครอบครัวไปแล้วฮะอย่างเหมือนพี่สแตมพูดมันสนิทมาก
เนาะ ลงจากเวทีมานี่เจ้านี่ก็มาเกาะบ่าผมพี่คิง
<laughs>
เออเหมือนกัน
ไม่คือเอาจริงๆป่ะวันเนี้ยกลับกลายเป็นว่าความรู้สึกแรกแทนที่จะดีใจมันไม่ใช่ไงความรู้สึกแรกของวันเนี้ยสำหรับผู้แข่งขันทุกคนเนี่ยที่ได้เลือกผ่านเข้ารอบมันไม่ได้ดีใจนะแต่มันรู้สึก
ใช่ฮะ
เฮ้ย แล้วมองไปที่คนข้างหลังไงมันก็เลยจะรู้สึกเป็นแบบนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตาม
ฮะ
ทุกคนรักกันจริงๆนะครับ
รักกันครับ
รักกันมาก
แล้วก็รู้สึกว่า เกมนี้เนี่ย ตอนแรกก็รู้สึกมันสนุกแต่พอลึกๆแล้วมันจะดูโหดร้ายเข้าไปทุกทีทุกทีต้องแบบมีคนหนึ่งออกมีคนหนึ่งอยู่แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ตามแต่เราต้องตามหา
ใช่ ใช่ครับ
The Voice ของรายการนี้ให้ได้1คนเท่านั้นนะครับขอบคุณพี่คิงขอบคุณน้องแม็กซ์สู้ต่อไปนะฮะสวัสดีครับ